เวลาเสนอข่าวในทีวีพยายามพูดภาษาชาวบ้าน อย่าแหลงภาษาด็อกเตอร์
ทำไมคะ
เพราะคนที่มาตัดยางส่วนมากไม่ค่อยมีใครที่จบด็อกเตอร์หรอก ต้องแหลงภาษาบ้านเรา วันนี้เขาขี้แหลงตัวย่อกันเพ แต่ก็ไม่รู้ฟัง
ตัวย่อยังไงอะคะ
รัฐบาลคำนึงถึงเรื่องราคาข้าวของทางด้านการเกษตร ตอนนี้กำลังนัดประชุม ครม. เพื่อจะขอกำลัง สส กกต. แล้วก็ สว ขอกำลังจากโครงการ คลย มาสนับสนุนโครงการ คลส ยางพาราและข้าวต้องผ่านเครื่องหมาย วก กลค และ ยยว กลค ไอ้ไหร เคยไม่รู้ฟัง แหลงให้ชัดๆ ว่าตอนนี้ตำบลละ 5 ล้าน ตังค์อยู่แก่ อบต. กำลังของงบประมาณจาก อสม. มาซื้อ กกน. ให้กับ อปพร. ที่เดินไขล้ออยู่ข้างบ่อ มันชัดๆ ปานนั้น แหลงให้ชัดๆ ว่าตอนนี้ตำบลละ 5 ล้าน ตังค์อยู่แก่ อบต. กำลังของงบประมาณจาก อสม. มาซื้อ กกน. ให้กับ อปพร. ที่เดินไขล้ออยู่ข้างบ่อ มันชัดๆ ปานนั้น อันนี้เป็นไรเลย